สวัสดีทุกคน กับคุณโครงการ GURU.Markets มาเริ่มด้วยข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน ต่อไปอีกเล็กน้อยเราจะศึกษาตัวบ่งชี้แต่ละตัวในรายละเอียดเพิ่มเติม หากจำเป็นคุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวได้ เราขอแนะนำให้ศึกษาแต่ละพารามิเตอร์ของบริษัทที่อยู่ระหว่างการศึกษาอย่างละเอียดมากขึ้น เราจะมาดูตัวชี้วัดพื้นฐานหลักของบริษัท Byrna Technologies Inc. ที่คือ BYRN บทวิจารณ์นี้ใช้ข้อมูลปัจจุบันณวันที่ 1 สิงหาคม 2025 โดยการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Byrna Technologies Inc. อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Military System มีบริษัทเข้าร่วมการประเมิน 26 บริษัท เราจะดูการตัดสินใจสั่งซื้อในช่วงท้ายของวิดีโอ ผลลัพธ์สำหรับบริษัทที่เกี่ยวข้องคือ 2.5 จาก 10 คะแนน คะแนนเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยคือ 2.3 คะแนน หากมองกว้างๆภายในกรอบตลาดโดยรวม เรามาดูกันว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดโดยรวมอยู่ที่ 1.8 คะแนน ด้วยคะแนน 2.5 คะแนน Byrna Technologies Inc. โดยการเปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Byrna Technologies Inc. และหุ้นหมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นได้ว่าในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาหุ้น Byrna Technologies Inc. แสดงให้เห็นถึงพลวัตที่ 134.3% 26% ไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดหมู่ย่อย มูลค่าตลาดของบริษัท Byrna Technologies Inc. มูลค่า 0.5 พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ 623 พันล้านดอลลาร์ และหมวดหมู่ย่อยนี้มีมูลค่า 1.5 พันล้านดอลลาร์ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทอยู่ที่ 0.06 พันล้านเหรียญสหรัฐ และมูลค่าตามมูลค่าหลักทรัพย์หมวดย่อยนี้อยู่ที่ 152 พันล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อเปรียบเทียบส่วนแบ่งตลาดและมูลค่าทางบัญชีเราจะเห็นดังต่อไปนี้ ส่วนแบ่งที่ถูกครอบครอง Byrna Technologies Inc. ในหมวดย่อยกรณีการประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ 0.081% อัตราส่วนมูลค่าทางบัญชีต่อทุนอยู่ที่ 0.039% การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทและมูลค่าตามงบดุลของหมวดย่อยไม่ดี -1 คะแนน หนี้สินทางการเงินของบริษัทมีจำนวน 0.002 พันล้านเหรียญสหรัฐ อัตราส่วนหนี้สินต่อมูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ 4% ของส่วนของผู้ถือหุ้น ผลการดำเนินงานด้านหนี้ของบริษัทดีมาก 2 คะแนน อัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไรของบริษัทอยู่ที่ 34.3 โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดย่อย 28.6 การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่ออัตรากำไรเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน 0 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 15 ล้านเหรียญสหรัฐ คาดว่ากำไรในอนาคตในช่วง 12 เดือนข้างหน้าจะอยู่ที่ 17 ล้านดอลลาร์ การประเมินตัวชี้วัดผลกำไรที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับหมวดหมู่ย่อย ดี 0.5 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าต่อรายได้ของบริษัทอยู่ที่ 4.9 ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อย 2 การประเมินอัตราส่วนมูลค่าตลาดต่อรายได้ของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย แย่ -1 คะแนน รายได้ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 100 ล้านเหรียญสหรัฐ คาดการณ์ว่ารายได้ที่คาดการไว้ใน 12 เดือนข้างหน้าจะอยู่ที่ 110 ล้านเหรียญสหรัฐ การประเมินตัวชี้วัดยอดขายที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี 0.5 คะแนน อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ 14.3% โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 6.9% ในหมวดหมู่ย่อย การประเมินความสามารถในการทำกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี 0.5 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนบุคลากรในหมวดหมู่ย่อยคือ 0.024% ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดถึง 238% จำนวนเงินทุนต่อพนักงานของบริษัทคือ 3,019,000 ดอลลาร์ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยมีมูลค่า 897,000 ดอลลาร์ การประเมินจำนวนเงินทุนของบริษัทต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน 0 คะแนน กำไรของบริษัทต่อพนักงานคือ 88,000 เหรียญสหรัฐ ค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 31,400 เหรียญสหรัฐ การประเมินผลกำไรต่อพนักงานเมื่อเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี 0.5 คะแนน รายได้ขององค์กรต่อพนักงานอยู่ที่ 620,000 เหรียญสหรัฐ ในหมวดย่อย 453,000 ดอลลาร์ การประเมินส่วนแบ่งรายได้ต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย D 0.5 คะแนน จำนวนหุ้นที่ถูกขายชอร์ตอยู่ที่ 23.3% เทียบกับค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยที่ 1.8% ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค RSI 14 แสดงระดับ 37% สำหรับบริษัท Byrna Technologies Inc. ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับนี้คือ 62% หุ้นของบริษัทมีมูลค่าจริงประมาณ 22.20 ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายโดยฉันทามติสำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 38.49 ดอลลาร์ ไปที่ตารางการสั่งซื้อกันเลยมีให้คุณดู ลิงก์อยู่ที่ความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ โดยระบบข้อมูลการประเมินและอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้าง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด จากผลการวิเคราะห์หลักทรัพย์ Byrna Technologies Inc. ระบบสารสนเทศและการอ้างอิง GURU.Markets ได้มีการตัดสินใจแล้ว เปิดคำสั่งซื้อที่ราคา 22.21 ดอลลาร์ต่อหุ้น ข้อตกลงดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากบริษัทมีอันดับความน่าเชื่อถือ และการเปลี่ยนแปลงด้านราคาที่ค่อนข้างสูง องค์กรได้รับการประเมินโดยใช้แนวทางการประเมินดัชนีของอาคิม ตั้งจุดทำกำไรไว้ที่ 33.67 จุดตัดขาดทุนตั้งไว้ที่ 10.75 ในกรณีที่คำสั่งไม่ปิดโดยการ Take Profit หรือ Stop Loss จากนั้นธุรกรรมจะปิดโดยอัตโนมัติ เมื่อการซื้อขายแลกเปลี่ยนเสร็จสมบูรณ์ในวันที่ 31 สิงหาคม 2568 หรือในวันทำการสุดท้ายก่อนวันที่นี้ เครื่องหมายการค้า CELC จะกลายเป็นรายการปรับสมดุลการขาย วิดีโอเกี่ยวกับการจัดลำดับยอดคงเหลือจะถูกเผยแพร่หรือได้รับการเผยแพร่แล้วในช่องนี้ กรณีปิดออเดอร์ใดออเดอร์หนึ่งออเดอร์หลักหรือออเดอร์คงเหลือ ออเดอร์อื่นจะกำหนดราคาตามจริง ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้ และใช้งานระบบข้อมูลและอ้างอิงจาก GURU.Markets